เกิดอะไรขึ้นกับต้นคริสต์มาสไอคอนสยามนะครับ ทำไมเรืองแสงแบบนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับโอ้ย ทำไมงดงามแบบนี้นะครับ ต่างชาติอยู่ไม่ติดแล้วครับ ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ เรืองแสงได้สวยงามมากครับ นี่เป็นธงชาติไทยนะครับ เรืองแสงเป็นธงชาติไทยนะครับ นี่ครับโอ้ ประเทศไทยเท่านั้นทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ เสียงดังก้องกังวานมากเลยนะครับ ต้นคริสต์มาสไอคอนสยามเรืองแสงนะครับ ไอคอนสยามเท่านั้นที่มีแบบนี้นะครับ มีต้นคริสต์มาสแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต่างชาติถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับ ทำได้สวยจริงครับ ต้นคริสต์มาสไอคอนสยามสวยจริงนะครับ สวยจริงๆครับโอ้ย เรืองแสงนะครับ เป็นสกายวอล์กนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับคนเยอะมากเลยนะครับ มาชมมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสไอคอนสยามนะครับ